ไม่มีกระบวนการเชื่อมไหนที่ดีที่สุดขึ้นอยู่กับว่าเหมาะกับงานแบบไหนมากที่สุดผมมีเครื่องเชื่อมไฟฟ้าเครื่องเชื่อม MIG และเครื่องเชื่อม TIG เรามาดูข้อแตกต่างระหว่างสามกระบวนการเชื่อมนี้กันว่ามีข้อดีและข้อเสียอย่างไรเรามาดูตัวแรกนะครับการเชื่อมไฟฟ้ากันก่อนเลยและข้อดีอย่างแรกเลยก็คือหนึ่งราคาถูกพกพาง่ายไปได้ทุกงานและเป็นเครื่องเริ่มต้นสำหรับใครหลายๆคนส่วนข้อเสียมันนะครับต้องใช้ฝีมือในการเชื่อมค่อนข้างสูงทีเดียวเพราะว่าเวลาเชื่อมไปลวดมันจะค่อยๆหดลงจะมีความสิ้นเปลืองมากกว่ากระบวนการเชื่อมอื่นเนื่องจากว่าเวลาเชื่อมเนี่ยมันจะเหลือหางลวดใช่ไหมครับพอเหลือหางลวดเนี่ยเราก็จำเป็นต้องทิ้งเราเอากลับมาใช้ไม่ได้ทำให้สิ้นเปลืองมากกว่าและก็หลังจากการเชื่อมเนี่ยมันจะมีพวกสแลกหรือเม็ดไฟเนี่ยเยอะกว่ากระบวนการเชื่อมอื่นเรามาดูกระบวนการเชื่อม MIG กันดีกว่ากระบวนการเชื่อม MIG เนี่ยข้อดีคือมันเชื่อมง่ายกว่าไฟฟ้าเพราะไม่ต้องรักษาระยะอาร์คเข้าไฟฟ้าแต่ลวด MIG เนี่ยเราแค่กดปุ่มก็สามารถเชื่อมได้แล้วปรับไฟง่ายขึ้นเพราะมีระบบ Synergic มาช่วยในการปรับไฟอย่างเครื่อง MIG สองร้อย เอส ตัวนี้มีระบบ Synergic ในการปรับไฟทำให้มือใหม่ก็ใช้งานง่ายและข้อเสียนะครับมีน้ำหนักและอุปกรณ์มากกว่างานเชื่อมไฟฟ้าอย่างแน่นอนอุปกรณ์ก็ใช้เยอะกว่านะครับทำให้พกพาได้ลำบากกว่างานเชื่อมไฟฟ้าแล้วมาถึงงานเชื่อม TIG นะครับกระบวนการเชื่อมสายข้อดีคือแนวเชื่อมดีที่สุดสะอาดที่สุดคุณภาพสูงที่สุดนะครับแต่ข้อเสียนะครับต้องการช่างที่มีทักษะฝีมือในการเชื่อมที่สูงมากๆและชิ้นงานต้องมีความสะอาดที่มากใช้เวลาในการเชื่อมถ้าเทียบกันระหว่างสามกระบวนการนี้กระบวนการเชื่อมที่เร็วที่สุดจะเป็น MIG สะดวกที่สุดจะเป็นไฟฟ้าแต่คุณภาพสูงที่สุดจะเป็น TIG จะใช้งานแบบไหนให้เลือกใช้เอานะครับ